สบายดีเนาะสวัสดีมดทุกคนทุกคนเนาะเอามืววนี้เข้ามาย่างอยู่แขมคองเดี๋ยวฟักส,สันเะดี๋ยวหนามซองซีเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะอ่าพาไปเบิง้งจุดทีเดี๋ยวหนามซองซีเนาะแต่ว่าส่วนนี้หน้าฟุตเนานะก็อาจจะนำคองกับนำสัน่นมันอาจจะเป็นซีคุเพราะว่ามันฝนตกมันคืนนี้ฝนตกมันจะเห็นให้หนามคุนเนาะจะมันจะบูเห็น ่าน้ำซองซี่เหรอวะยังเขาไปเบิ้งน้ำกันไปนี่เนาะจะเป็นอ,าอ่าเทียมคลองเหรอวะนี่เนาะจุดนี้จะเป็นอ่าน้ำซองซีเนาะแต่ว่าปกติเนาะปกตินี่อ่าน้ำสัน้นเพราะว่าอันนี้จะเป็นน,น้ำสั้นเนาะอ่าน้ำสั้นน,นี่จะเป็นอ่าน้ำใสเนาะปกติอันนาดมันจะใสน้ำคลองเนี่ยจะเป็นซีคุ้นแต่ว่ามาเดี๋ยวนี้นี่ น้ำสั้นนี่คุ้นน,น้ำข้อนี่ใสเดี๋ยวเราไปเบิง่งน้ำกันเดี๋ยวพาชมเบิ่งบรรยากาศแถวนี้ก่อนเนะะเาะแถวๆนี้จะเป็นสวนจุดนี้จะเป็นอ,อันนาตอนแหงแหลกนะฝนจะมาค่ายเป็นดาดเป็นอันนาซีนดาดเป็นหมูก่กระทะอันนี้นะเนาะแต่ว่า ตอนนี้ก็ยังยังตอนเว้นอยู่ฮะนะมันจะอ่าบ์นันมีคนมาเถอะเขาว่าแดดยังฮ้อนแต่ว่ากลคือนี่คนจะร้ายหน่อยแถวนี้มันจะอ่าน้ำจะมีคนมาคลายเครื่องคนมายางลื่นยางออกกําลังกยายเลาะเดี๋ยวส่งซื้อเครื่องคลายเครื่องสินะเนาะมันก็หลายเดี๋ยวเหาพาไปเบิ่งน้ำท่งซีเนาะเดี๋ยวหาหมุมน้ำหาส่ง สองซีเพราะว่าตอนนี้เนาะเพราะว่ามันจะเห็นดีเนาะว่าน้ำสองซี่ว่าแข้งบุรี่คำใสจะเป็นอะไรเบื้องต้นกันเนาะอันนี้เนาะป้าห้วยตัวนี้ขึ้นไปนี่เนาะจะเป็นน้ำสันเนาะที่ว่าว่ามาก่อนหน้านี้ว่าปกติมันจะคุ้นมันจะใสเนาะแต่ว่ามาเดี๋ยวนี้มัน คุ้นมันเป็นน้ำสีแดงเลยตัวนี้แต่ว่าส่วนน้ำของนี่จะเป็นเซนตัวนั้นเนาะน้ำคลองนี่จะเป็นคุ้นไปตัวนั้นจะเป็นน้ำน้ำของแต่ว่ามันจะใสเดี๋ยวนี้มันจะใสลงน้อยนึงมันจะมันจะเห็นอันเคียดแดงน้ำส่องซีนาะเด้มันจะมีแถวๆนี้เนี่ยคุ้นกับใสแฮี้นัันจะใสแฮี้นี้จะคุ้นจะเป็นน้ำส่องซีเลยเนาะว่าน้ำน้ำสั้นกับน้ำคลองเนี่มาพอดีมาตกใส่กันเลย จะไล่ลงไปทางใต้ไปทางทางนี้เลยส,วสล่วดขึ้นไปทางนี้ละเมนอ่าขึ้นไปทางเนื้อไปท<น>างนครหลวงไปทางอันเลยเนาะขึ้นไปทางพุทธตัวนี้จะเป็นนำนำสันยาวขึ้นไปทางพุทธเลยโอ้เนาะกลาคือว่กากลาบรรยากาศดีเนาะแต่ว่าเขมากกล่าวถืตอต้องช่วยแดดมันจะบมีคนยังไลายเนาะส่วนอันนี้จะเป็นอ่ฮองเฮียนมัทธยม ต้นป่ายของปักสันเลยเนาะปกติเนาะแถวนี้จะเป็นกลางคืนจะมีอันคนมาย่างมาลิ้นมาแบบเลาะซื้อเครื่องแล้วก็ค่ายเครื่องจะมีคนมาหลายมาออกกําลังกายมาอย่างปกติของอินทร์เนาะส่วนฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งไทยเนาะส่วนนั้นจะเป็นฝั่งไทยเลยแต่ฝั่งแดงไปแยนนั้นปนะเป็นฝนเหิริกนะกันเจรอนไหมวันนี้เนาะพาสมบรรยากาศโอ้ ัวนี้ยาวลงไปพี่อันนี้จะเป็นพิลเลอรเฟิ่อค่ายเครื่องนี่จะยาวลงไปทางนี้จะหลายนะแต่ว่าเามากกับผมมีแนวเพิ่นยมพันมาค่ายอันแนวอยู่แนวกินเนาะมันจะอ่าบมมีแนวแนวกินนะนะวันนี้จะไปลงไปทางไตายาวไปเลยทางนี้เป็นฟุตบาทเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย กะห้าป่าเนาะาะวยมยมห้าป่าเด็จะมีห้าป่ากันแถวนี้บรรยากาศงามเนาะฟังมาตอน